สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวของเดือนสิงหาคมค่ะ มีความต่อเนื่องจากคลิปที่เพิ่งจบไป ดาวสี่ดวงที่เดิมวิปริต นั่นคือคลิปที่รวบรวมเกณฑ์ร้ายต่างๆที่คุณควรจะทราบ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีค่ะ จุดประสงค์ก็เพื่อให้คุณได้วางแผนล่วงหน้า แล้วก็ต่อกันที่คลิปนี้นะคะ ที่ดาวอาทิตย์ได้มาตรฐานเป็นทั้งมหาจักรแล้วก็เกษตร หลังวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวย้ายราศีพร้อมกันกับดาวอังคาร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอตีความดาวทั้งจักรราศีแล้วเนี่ย เกณฑ์ที่ดีๆในเรื่องไหน และในส่วนที่คุณจะต้องตั้งรับ มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พยากรณ์อยู่นี้ไหม เพราะว่าอิทธิพลของดาวบางดวงกินระยะเวลานานค่ะ มันอาจจะส่งผลช่วงไหนก็ได้ ไม่ใช่ว่าส่งผลเสียแล้วจะต้องเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ เราจะพิจารณาดาวทั้งจักรราศีที่เข้ามากระตุ้นด้วย และช่วงสุดท้ายของคลิปค่ะ ที่สัญญากันไว้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะ โดยเฉพาะดาวเสาร์นะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นคราสนระโสโร ของลัคนาราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นคนหรือว่าสัตว์สองเท้า เริ่มกันที่ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพสุภานะคะ มีดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์ เราจะตามเขาไปที่ภพวินาศกันค่ะ เพราะว่ามีดาวกุมร่วมกันถึง3ดวง จะมีเรื่องหลายสิ่งอย่างเกิดขึ้นมากมายในภพเรือนนี้ และดาวเจ้าเรือนวินาศเองก็คือดาวอาทิตย์ เป็นมหาจักรในครึ่งเดือนแรก แล้วก็จะกลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรในครึ่งเดือนหลัง ก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ ภพวินาศนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น มีความลับ การซุ่มทำอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผย การหนีหายจากบางสิ่งบางอย่าง ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก โรคแปลกๆที่ตรวจหาสาเหตุไม่พบ อุบัติเหตุการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดน การทำงานที่อยู่เบื้องหลัง เป็นนักวางแผนที่ไม่ออกหน้า หรือว่าการมีศัตรูที่ไม่เปิดเผย คุณย่อมที่จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ค่ะ ในตำแหน่งนี้นะคะยังมีทั้งดาวที่จับคู่ส่งเสริมคุณ แล้วก็ดาวคู่ศัตรูที่ส่งกำลังถึงกันให้เป็นอุปสรรคกับคุณ เรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่เสีย เป็นลักษณะของเส้นขนานที่ตีคู่เกิดขึ้นไปได้พร้อมๆกัน ช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณเดินผิดปกตินะคะ ดาวพุธ มีจังหวะที่เดินช้าแล้วก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ช่วงนี้อาจจะเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ไม่ค่อยได้ค่ะ เดี๋ยวขยัน เดี๋ยวขี้เกียจ เบื่อเบื่ออยากอยาก เดี๋ยวก็จะท้อ เดี๋ยวก็จะสู้ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวค่ะ ไม่ค่อยอยากจะรับรู้อะไรมากนัก บางคนจะติดต่อจะพูดคุยก็ต่อเมื่อจำเป็นหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน ลัคนากันย์ คุณมีดาวตกอยู่ในภพเรือนที่เสียถึง3ตำแหน่ง อริ มรณะ วินาศ ชั่วโมงนี้ต้องให้กำลังใจพวกคุณอย่างเดียวเลยค่ะ หลับตา หายใจลึกๆ แล้วก็บอกกับตัวเองนะคะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คลิปนี้นะคะ เราจะพยายามมองหาจุดที่ดีให้เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณได้บ้างค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราจะถนัดหาจุดเสียมาเตือนพวกคุณนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะพยายามมากๆเลยค่ะ ดาวพุธนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วนะคะ ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องของอาชีพการงาน ในตำแหน่งนี้ยังได้มาตรฐานถึง3อย่างค่ะ เป็นราชาโชค มหาจักร อุจจาวิราช แต่ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะคะ เข้ามาอยู่ในภพที่เป็นธาตุไฟ น้ำมาเจอไฟ ไม่ค่อยส่งเสริมในเรื่องของธาตุสักเท่าไหร่ค่ะ แปลว่าลำพังตัวคุณเองนะคะ สามารถที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายได้อย่างสบายค่ะ แต่ถ้ามีปัญหานะคะ มันจะมาจากสภาพแวดล้อมบางอย่างรอบตัวคุณ ถ้าเป็นในที่ทำงาน ก็อาจจะมีบางจุดบางมุมหรือว่าบางคนค่ะ ที่ไม่ส่งเสริมหรือว่าทำตัวเป็นศัตรู หรือไม่ก็เป็นคนในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆของคุณเอง ที่จะมีเรื่องให้คุณต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ถ้าออกมาในรูปแบบนี้นะคะ เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ ทำไปแบบเงียบๆของเรา อาจจะต้องทนรำคาญกับบรรยากาศรอบข้างตัวคุณบ้าง เช่นคุณอาจจะต้องทำงานอยู่ระหว่างความขัดแย้งของผู้อื่น หรืออาจจะต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาบางอย่างในสิ่งที่คุณไม่ได้ก่อ หรือถูกพูดถึงในทางลับหลังในทางที่ไม่ดี มันจะมีบางจุดบางมุมที่ทำให้คุณจะต้องใช้ความอดทนค่ะ ตอนนี้คุณต้องใช้คุณสมบัติในด้านที่ดีของดาวให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าไปให้ค่าให้ความสำคัญในด้านที่ไม่ส่งเสริมคุณ ดาวพุธนี้ยังเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขาย การสื่อสารการเจรจาทุกรูปแบบ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ พวกคุณส่วนใหญ่จะพูดเก่ง มีศิลปะ มีวาทศิลป์ในการสื่อสารค่ะ การพูดการเขียนของพวกคุณจะดูมีความน่าเชื่อถือ หาทางใช้ความได้เปรียบตรงส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ในตำแหน่งนี้จะเหมาะนะคะ ถ้าคุณจะหันไปทำอะไรสักอย่างบนโลกออนไลน์ งานอดิเรกหรือว่าการฝึกทักษะด้านใดด้านหนึ่งที่คุณสนใจก็ได้ ทำเป็นเล่นไปนะคะ คุณอาจจะสามารถต่อยอดหรือเห็นโอกาสอะไรบางอย่างก็ได้ในอนาคต หรือบางคนนะคะ คุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่แบบลับๆอยู่ก็ได้ค่ะ โอกาสที่จะได้เดินทางไกลก็มี ดูแล้วในด้านที่ดีก็มีไม่น้อยนะคะ แค่ว่าตอนนี้คุณจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองให้ดีค่ะ โดยความที่ดาวเดินผิดปกตินะคะ อาจจะต้องฝืนความรู้สึกมาในด้านที่ทำให้ตัวเองมีกำลังใจให้ได้ ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะให้ผลสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็กดุมภะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน รายได้ค่าใช้จ่าย แล้วก็ภาพลักษณ์นะคะ ที่คนอื่นมองคุณหรือว่ารู้สึกกับคุณ ดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าภพวินาศนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ว่าค่าใช้จ่ายของคุณเยอะแน่นอน โชคไม่ค่อยเข้าข้างสักเท่าไหร่เลยนะคะ ดาวมาพักองศาอยู่ในภพที่ทำให้มีแต่เรื่องของค่าใช้จ่าย อันนี้ตีความเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอโทษจริงๆ คุณต้องรับมือกับค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะคะ วางแผนเรื่องของการเงินให้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของภาพลักษณ์หรือว่าสิ่งที่คนอื่นรู้สึกกับคุณ ชั่วโมงนี้ต้องปล่อยวางค่ะ ทำดีก็อาจจะไม่มีใครมองเห็น หรือถึงเห็นเขาก็อาจจะไม่สามารถช่วยคุณได้ แถมอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบอีกต่างหาก แต่ก็อย่าได้แคร์ค่ะ ณ จุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรอย่าลดคุณภาพคุณความดีของตัวเองเด็ดขาด ทำในด้านที่ดีทุกอย่างให้เสมอต้นเสมอปลาย มันเป็นแค่ช่วงจังหวะเวลาของคนเราค่ะ คุณอาจจะต้องฝืนในหลาย ๆ ความรู้สึกหน่อย ฝืนที่จะต้องทำดี ฝืนที่จะต้องมีความสุขให้ได้ด้วย ถ้ารู้สึกว่าระดับความสุขของตัวเองลดลงนะคะ รีบดึงมันกลับขึ้นมาค่ะ ทำยังไงก็ได้ ประคับประคองจังหวะชีวิตช่วงนี้ให้ผ่านไปก่อน ให้รู้ไว้นะคะว่ามันเป็นอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์ มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ลองไปดูที่ดาวอังคารกันบ้างนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็สหัชชะ เป็นดาวธาตุลมเข้ามาอยู่ในภพธาตุไฟ ลมมาเจอไฟค่ะ หมายถึงการมีพลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ที่อยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามส่งกำลังถึงกัน ทำไปทำมาก็สงสารดาวค่ะ เข้ามาอยู่ในภพเรือนที่เสียแล้วยังจะเจอดาวคู่ศัตรูอีก ตอนนี้เหมือนว่าคุณจะมองออกอยู่แล้วนะคะ ว่ามีทั้งผู้หวังดีแล้วก็ผู้ที่ไม่หวังดีกับคุณ แค่ว่าดาวออกมาตอกย้ำเฉยๆค่ะ ว่าให้คุณระมัดระวัง ผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ บางคนก็แฝงหรือว่าปะปนอยู่ในสังคมคนรอบข้างตัวคุณนี่แหละค่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล และที่สำคัญนะคะ ดาวทั้ง3ดวงนี้มีดาวเสาร์เล็งอยู่ในภพอริ ดีส่วนดีเสียส่วนเสียค่ะ ในส่วนที่ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ เป็นคู่ศัตรูแตกหักกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ช่วงนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งค่ะ ถ้าคุณมีแผนที่จะลงทุน หรือว่าเริ่มทำอะไรที่ต้องใช้เงิน ประคับประคองสิ่งที่ทำอยู่ไปก่อนนะคะ และยิ่งถ้าคิดจะลาออกหรือว่าเปลี่ยนงาน อันนี้ไม่แนะนำเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะ เจอกันหมดค่ะ ทุกลัคนาราศี ไม่ใช่แค่เฉพาะคุณ แค่ว่าต่างเรื่องราวกันไปแล้วก็วิธีการรับมือ จะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกันหมดค่ะ ไม่ต้องน้อยใจไป และในส่วนของดาวพุธนะคะที่เป็นดาวคู่สมพลกับดาวเสาร์จะมีเกณฑ์ที่ดีตรงส่วนนี้แทรกเข้ามาค่ะ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่กันไปนะคะ เกณฑ์นี้นะคะจะมีสิ่งที่คุณสามารถพึ่งพาหรือว่าประคับประคองคุณจากเกณฑ์รายได้ ลักษณะจะเป็นเส้นขนานตีคู่เกิดขึ้นไปได้พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะพึ่งพากันในรูปแบบไหนจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมเช่นว่าบางคนนะคะคุณมองเห็นโอกาสบางอย่างในวิกฤตที่คุณกำลังเผชิญอยู่ หรือว่าพี่ๆน้องๆบางคนก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีที่คุณพึ่งพาไม่ได้เลย ลองไปมองหาดูกันในรูปแบบของแต่ละคนค่ะ บางคนก็ไปได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าก็มี มันจะมีด้านที่ดีซ่อนอยู่นะคะคุณต้องหาให้เจอแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าดาวพุธกับดาวเสาร์เขาจะมีส่วนที่เกื้อหนุนกันอยู่ และมันก็อาจจะแสดงผลหลังจากที่ดาวคู่ศัตรูทำงานไปแล้วหรือว่าแสดงผลพร้อมกันไปเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การตีความยกตัวอย่างนะคะคุณลองเอาในสิ่งที่เราตีความค่ะไปเปรียบเทียบกับเรื่องของคุณดูว่ามีประเด็นไหนที่มันสอดคล้องหรือว่าตรงกับเรื่องของคุณได้บ้างเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะยกตัวอย่างทุกเรื่องให้ตรงกับทุกคนได้ค่ะ มาถึงดาวเด่นของคลิปนี้กันค่ะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้จนถึงวันที่17สิงหาคมนะคะดาวอยู่ในภพลาภะ ได้มาตรฐานเป็นมหาจักร ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุน้ำ ไฟมาเจอน้ำนะคะไม่ค่อยส่งเสริมเรื่องของธาตุอีกแล้วแต่ความเป็นมหาจักรค่ะเขาจะไปส่งเสริมคุณในเรื่องของลาภผลบางอย่างแต่ก็ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงสติปัญญาอีกเช่นเคยและก็ต้องเป็นสิ่งที่ถูกโฉลกกับภพวินาศด้วย มีดาวพระเกตเข้ามาเสริมกำลังค่ะ ปกติดาวพระเกตไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเองเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนก็จะตามดาวเจ้าเรือนไปด้วย แต่สำหรับดาวจันทร์นะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เราจะไม่ได้เอาเขามาใช้ในการพยากรณ์ดาวจรภาพรวมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดาวจันทร์เดินเร็วมากจะย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่งเอามาจับทางอะไรไม่ได้ใส่ไว้ให้รู้เฉยๆนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของภพเรือน แต่สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนดาวจันทร์มีความสำคัญมากค่ะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะอิทธิพลของดาวพระเกตเราจะให้น้ำหนักไปที่ช่วยเสริมกำลังให้กับดาวที่มากลุ่มร่วมด้วยแทน ดาวพระเกตเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณความรู้สึกนึกคิดจะคิดสร้างสรรค์หรือว่าคิดฟุ้งซ่านเป็นไปได้หมดค่ะ ความคิดของคุณในที่นี้จะมีทั้งด้านบวกและลบค่ะ อะไรที่ใกล้ตัวคุณในที่นี้นะคะไม่ค่อยส่งพลังหรือว่าส่งเสริมคุณเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวบางคนสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน ลาภผลของคุณจะอยู่ไกลตัวหน่อยค่ะ เช่นว่าถ้าเป็นคนที่คุณพึ่งพาหรือว่าปรึกษาได้ จะเป็นลักษณะคนที่อยู่ไกล ไม่ได้ไปมาหาสู่กันแบบง่ายๆ และถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ถ้ามีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา นักท่องเที่ยวอันนี้จะส่งผลดีค่ะ งานออนไลน์ก็ได้ทุกรูปแบบเลย อันนี้จะเป็นประเภทที่ว่าจับต้องไม่ได้แต่ว่ามันมีอยู่จริงนะคะ หรือเป็นลาภผลจากแดนไกลไปเลยก็ได้ค่ะ อะไรที่คุณทำแบบไม่เปิดเผย ซุ่มทำอะไรพวกนี้ค่ะ ปัญหาจะน้อย เหมือนว่ายิ่งคนเยอะเรื่องก็จะเยอะตามนะคะ ถ้าคุณทำอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ ทำไปแบบเงียบๆจะเหมาะสมแล้วค่ะ หรือว่าถ้าอยู่ในสำนักงานในองค์กรก็เช่นกันค่ะ ให้คนเข้าถึงเรื่องของคุณให้น้อยที่สุดจะดี ทำงานของเราไปแบบที่ไม่ต้องไปเป็นจุดสนใจนะคะ พอวันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ย้ายกลับเข้าบ้านเป็นเกษตรอยู่ในภพวินาศ ถ้ามีแผนที่จะเดินทางไกลช่วงเวลานี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางสูงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ แนะนำว่าอย่าเพิ่งออกหน้าค่ะ อยู่หลังกล้องไว้ก่อนจะดี แล้วก็ใช้ประโยชน์ของโซเชียลให้ถูกทาง บางคนคุณอาจจะเจออะไรดีๆในนั้นนะคะ พวกนี้บางทีมันจะแวบเข้ามาแค่ชั่วขณะค่ะ ตั้งใจมากก็ไม่ค่อยจะได้อะไร บทมันจะมามันจะมาเองนะคะ บางคนคุณจะรับรู้ได้ด้วยเซนส์แล้วก็ลางสังหรณ์ของคุณเอง และสำหรับภพเรือนนี้นะคะ ถ้าคุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง ขอให้เป็นการลงทุนกับตัวเองจะปลอดภัยที่สุดค่ะ มันจะเป็นในลักษณะที่คุณควรจะต้องฟูมฟัก เก็บตัว เก็บชั่วโมงบิน อันนี้ตีความจากสถานการณ์ภาพรวมของคุณในขนาดนี้นะคะ ทำแต่ให้ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำ ที่เขาเรียกกันว่าซุ่มนั่นแหละค่ะ จะเหมาะกับคุณในช่วงเวลานี้ การที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวอาทิตย์นะคะ ที่จริงแล้วมันค่อนข้างที่จะจับต้องได้ค่ะ แค่ว่าผลตอบแทนก็ไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ในรูปของเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเสมอไป มันต้องดูที่ภพเรือนด้วยค่ะ บางทีสิ่งที่คุณทำมันอาจจะอยู่ในรูปของผลงาน ความดีความชอบ ชื่อเสียง หรือว่าการเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จัก หรือว่าเป็นการแลกประสบการณ์ที่ดีบางอย่างก็ได้ บางทีไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าได้รับอานิสงส์ที่ดีอยู่ มันไม่ใช่ว่าสิ่งนี้มันจะต้องเป็นรูปธรรมจับต้องได้เสมอไปนะคะ ภพวินาศนี้ และในส่วนของดาวอาทิตย์ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ เพราะว่ายังคงถูกรบกวนจากดาวบาปเคราะห์อย่างมฤตยูและก็ราหู แต่ในด้านที่ดาวเป็นเกษตรนะคะ ไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้แล้ว ยกเว้นแต่ว่าช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ทักษาจรของดาวอาทิตย์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไปค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้าคุณทำตามที่เราแนะนำ มันจะไม่เพิ่มเรื่องปวดหัวให้คุณแน่นอนค่ะ อีกทั้งดาวอังคารเองนะคะ ก็จะย้ายหลบอิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรูออกมา ฉะนั้นทิศทางความเป็นไปของลัคนาราศีกันย์หลังวันที่ 18 สิงหาคมไปแล้วนะคะ อย่างน้อยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูก็จะลดน้อยลงค่ะ เหลือแค่ดาวศุกร์ดวงเดียว คุณอาจจะได้รับลาภผลอะไรบางอย่างจากการสูญเสีย หรือว่าเกี่ยวกับความเป็นความตาย เช่นได้เงินประกันครบกำหนด ได้รับเงินปันผลจากสิ่งที่คุณลงทุนอะไรไว้ ได้รับส่วนแบ่งจากมรดกทรัพย์สิน แต่ว่าก็อาจจะนำความยุ่งยากหรือว่าความขัดแย้งกับพี่ๆน้องๆตามมาด้วย ระวังเรื่องของสุขภาพคุณด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะป่วยได้นะคะ หรือไม่การเดินทางก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัว แล้วก็มาถึงภพสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ ภพมรณะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็พันธุ พูดโดยสรุปนะคะก็คือสังคมคนรอบข้างตัวคุณ ช่วงนี้จะเน้นไปที่คนในครอบครัวแล้วกันค่ะ ตรงนี้พูดยากแล้วก็เหมือนน้ำท่วมปากนะคะ คุณจะได้รับผลกระทบบางอย่างจากคนในครอบครัว รู้สึกได้ถึงความหนักอกหนักใจ เรื่องในครอบครัวนี้ค่อนข้างที่จะตัดกำลังคุณได้พอสมควรค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เราขอมองไปที่เรื่องของการเงินละกัน เพราะว่าดาวตีโกณถึงภพวินาศเด่นชัดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องของภาระหนี้สิน ก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์กันเองในครอบครัว โดยส่วนตัวเรานะคะ จะมองคนในครอบครัวมีแค่2สถานะเท่านั้นค่ะ ไม่เราเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขา เขาก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา มีแค่นี้เลยค่ะ แค่ว่าตรงส่วนที่พวกคุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็นในด้านที่คุณจะต้องช่วยเหลือหรือว่าต้องชดใช้ให้เขา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่คุณเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม กับคนในครอบครัวนะคะ เราย่อมที่จะต้องเป็นผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้สลับกันไปมา มองให้มันเป็นเรื่องของบุญกรรมที่ทำร่วมกันมาค่ะ เผื่อว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกปรงกันได้บ้าง ตรงนี้จะไม่ตีความหรือว่าขยายการพยากรณ์เพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับพวกคุณ มันเป็นปัญหาล้วนๆค่ะ พูดให้คุณรู้สึกไปในทางบวกหรือว่าสัจธรรมจะดีกว่า และมันก็จะอยู่ในสภาวะนี้กันไปพักใหญ่นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปดาวที่เดิมวิปริต คุณจะเห็นนะคะว่าดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน จะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอยู่ระหว่างภพลาภะแล้วก็ภพวินาศนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนนะคะ อันนี้ถือว่าเอามาทบทวนให้ฟังกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ สรุปเนื้อหาสำคัญให้พวกคุณนะคะ ก่อนที่จะเราไปฟังเรื่องของเกร็ดความรู้ จัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ดีค่ะ แล้วก็เลือกที่จะให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัว อะไรที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตนะคะ ตัดทิ้งมันไปให้หมดค่ะ แล้วก็วางแผนเรื่องของการเงินอย่างจริงจังไปจนถึงเดือนกันยายน ประคับประคองชีวิตช่วงนี้ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะทำให้คุณมีความเสี่ยงทุกอย่าง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนสิงหาคม ท่านใดสนใจเรื่องของทักษา คราดนรโสโร เชิญฟังต่อได้เลยค่ะ มาถึงเรื่องของทักษะจรกันนะคะ เนื้อหาตรงนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังทั่วไปค่ะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นประกอบการฟังเวลาที่พยากรณ์ คุณจะได้ทราบนะคะว่าเวลาที่เราตีความ คนลัคนาราศีเดียวกัน เรื่องราวความหนักเบามันจะมีไม่เท่ากันในแต่ละคนค่ะ นอกเหนือจากพื้นดวงกำเนิดแล้วนะคะ ในที่นี้วิชาทักษะก็มีความสำคัญ ก่อนอื่นเราไปรู้จักทักษะเบื้องต้นกันก่อนค่ะ ทักษะมีสองส่วน ทักษะกำเนิดกับทักษะจร กำเนิดก็คือสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ทักษะจร จรก็หมายถึงชั่วคราว จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะ และทักษะจรก็จะเปลี่ยนทุกๆวันเกิด ฉะนั้นเมื่อถึงวันเกิดของพวกเราแต่ละคนนะคะ มันจะเหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบค่ะ ดาวที่เคยให้โทษก็อาจจะกลับมาให้คุณ ดาวที่เคยให้คุณก็อาจจะกลับมาให้โทษก็ได้ ฉะนั้นไม่มีใครนะคะที่จะดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวไปตลอด ทุกอย่างจะหมุนเวียนเป็นวัฏจักร สัจธรรมข้อแรกที่ได้จากตรงนี้นะคะ คือสุขทุกข์ผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป ฉะนั้นอย่าไปยึดติดด้านใดด้านหนึ่งให้เสียเวลาค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกซึมซับเอาประสบการณ์ด้านไหนไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าจะดีกว่า และที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะก็คือตารางทักษะที่สืบทอดกันมา ตำแหน่งของการวางตัวเลขจะใช้เลขไทยแทนวันเกิดของแต่ละวันค่ะ โดยที่จะมีคำกำกับคุณภาพดาวเรียงตามนี้ บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี แล้วก็กาลีหรือว่ากาลกินีนะคะ อันนี้คือกฎตายตัว แล้วก็ใช้เลข1แทนวันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 7 วันเสาร์ 5 วันพฤหัส และเลข 6 วันศุกร์ค่ะ ตัวอย่างการวางนี้คือคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ บริวารเราจึงเริ่มวางไว้ที่เลข1หรือว่าดาวอาทิตย์ค่ะ แล้วก็เอาอายุ เดช สี เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงกาลกินี สำหรับผู้ฟังทั่วไปนะคะ คุณรู้แค่ว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีก็เพียงพอค่ะ อย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์ ดาวที่ให้คุณกับคุณก็คือดาวพุธ และดาวที่มีจุดเสียอยู่ในพื้นดวงก็คือดาวศุกร์ และอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะยกตัวอย่างก็คือวันพุธค่ะ เพราะว่าจะมีชุดข้อมูลความเชื่ออยู่2แบบ คนที่เกิดวันพุธกลางวันกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในช่องของ S Sister นี้นะคะ เราจะใช้ดาวพุธเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ตาม เวลานับทักษะนะคะ เราก็จะเอาบริวารมาไว้ตรงที่ดาวพุธ เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงกาลกินีเหมือนกัน แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องของเวลาทางโหราศาสตร์กันค่ะ เราจะใช้ 6 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเช้านะคะ เป็นวันขึ้นวันใหม่ ตัวอย่างที่คุณเห็นนี่เขาเกิดวันพฤหัสก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาเกิดของเขาไม่ถึง 6 นาฬิกา ก็ถือว่าดาววันเกิดในทางโหราศาสตร์เขาคือดาวพุธค่ะ คุณพอจะทราบเรื่องของทักษะเบื้องต้นแล้วก็หลักเกณฑ์ในการหาทักษะกำเนิดแล้วนะคะ ลองเอาข้อมูลของคุณค่ะเทียบกับตารางนี้ดู แล้วก็หาดาววันเกิดได้แล้วก็ดูต่อไปว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินี ก็คือดาวที่ให้คุณหรือว่าเป็นจุดเสียในพื้นดวง ถามว่ามีประโยชน์อย่างไร นักพยากรณ์จะใช้ตารางทักษะนี้ค่ะประกอบการตีความพื้นดวง แล้วก็เอาไปปรับใช้กับอีกหลายศาสตร์นะคะ นอกเหนือจากโหราศาสตร์ไทยแล้วก็มีวิชาสัตเลข หรือแม้แต่กระทั่งกฎการตั้งชื่อค่ะ พยัญชนะหรือว่าสระตัวไหนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับคนคนนั้น ก็ใช้วิชาทักษะเหมือนกัน ใครที่อยากจะทราบความหมายอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวาร อายุ เดช มูละ อุสาหะ มนตรี ว่ามีความหมายอย่างไร สามารถหาศึกษาเพิ่มเติมได้อย่างกว้างขวางค่ะ ใน Google นะคะ พิมพ์คำว่าตารางทักษะได้เลย แล้วก็มาถึงภาคต่อของเรากันนะคะ คราดนรโสโร สำหรับลัคนาที่มีสัญลักษณ์เป็นคนหรือว่าสัตว์สองเท้า ที่เกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะคะว่า 5 ราศีนี้ค่ะ ถ้าดาวเสาร์ทักษาจรเป็นกาลกินี ในขณะที่ดาวเข้ามากุมลัคนาใดลัคนาหนึ่งใน 5 ราศีนี้ ความเป็นกาลกินีจะมีผลกับทั้ง 5 ราศี ขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงนะคะว่าดักเบาต่างกันไป แล้วก็ชุดความเชื่อนี้ก็เช่นกันค่ะ ที่ศึกษามานะคะก็มีมากกว่า1ชุดความเชื่อ บางก็ว่ากุมราศีไหนก็จะมีผลเฉพาะกับแค่ราศีนั้น บางก็ว่ากระจายความเสียหายความเป็นกาลกินีทั่วถึงกันหมด อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนตัวของซิสนะคะ คือชุดความเชื่อนี้ยังไม่อยากให้ปักใจไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบอื่นๆที่จะต้องใช้ในการพิจารณาด้วย อย่างตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์กุมราศีกุมอยู่ก็จริงค่ะ ความเป็นกาลกินีของดาวย่อมที่จะส่งผลถึงลัคนาราศีกุมแน่นอน แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์กุมลัคได้มาตรฐานเป็นนระองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วย ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอค่ะ ดีส่วนดี เสียส่วนเสีย แต่สำหรับอีก4ราศีนะคะ เราขออธิบายแบบนี้ค่ะ จากที่รวบรวมความคิดเห็นของพวกเรากันเองนี่แหละค่ะในช่อง มีทั้งบอกว่าเป็นกาลกินีแต่ก็รับมือได้นะไม่เท่าไหร่ แล้วก็มีทั้งที่ติดขัดเหนื่อยหนักเหลือเกิน มาถึงตรงนี้นะคะ อยากให้คุณนึกภาพตามเรานิดหนึ่ง คนลัคนาราศีเดียวกัน อายุ 30 คนหนึ่ง กับอายุ 60 คนหนึ่ง คุณว่าใครรับมือกับปัญหาได้มากกว่ากัน แน่นอนค่ะ คนที่ผ่านโลกมามากกว่า ย่อมที่จะรับมือกับปัญหาได้ดีกว่านะคะ โดยส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าไม่ต้องใช้โหราศาสตร์เข้ามาช่วยก็ตามค่ะ ตรงนี้เราก็เข้าใจกันได้ กำลังจะสื่อว่าไม่ว่าคุณจะรับมือได้หรือว่าคุณยังเหนื่อยหนักอยู่ สรุปคือทุกคนมีปัญหาค่ะ ต่างกันแค่วิธีการรับมือ แล้วก็ทั้งที่ส่วนใหญ่นะคะ คุณยังไม่ทราบทักษาจรของตัวเองด้วยซ้ำ ดาวเสาร์กำเนิดคุณอาจจะเป็นสีหรือว่าได้มาตรฐานที่ดีในพื้นดวงกำเนิดก็ได้ค่ะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินกับแค่ดาวดวงเดียว ถามว่าตรงนี้ได้ข้อคิดอะไร ความทุกข์มันเป็นธรรมดาของชีวิตค่ะ สัจธรรมข้อแรกเมื่อกี้นี้คุณก็ทราบไปแล้วนะคะ ว่าทักษาจรมันหมุนเวียนเปลี่ยนได้ทุกวันเกิด ฉะนั้นมันก็แค่เปลี่ยนก้อนความทุกข์ค่ะ จากทุกเรื่องของในบ้านก็อาจจะเปลี่ยนไปทุกเรื่องของการงาน เพราะว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันแค่เปลี่ยนดาวเฉยๆ เราควรไปโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ มองปัญหาทุกความทุกข์ให้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตซะ แล้วก็ไปโฟกัสกับการที่เราจะอยู่ร่วมกันหรือว่าการเอาชนะอุปสรรคนั้นแทน เช่นว่าตอนนี้คุณกดดันเรื่องของการงาน เราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงานเลือกเจ้านายได้ การหนีก็ไม่ใช่ทางออกค่ะ หนีเสือป่าจระเข้ก็เยอะแยะไป และสิ่งที่เราควรจะทำอย่างฉลาดก็คือปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นให้ดีที่สุดค่ะ คนที่เคยตกงานมาแล้วเขาจะทราบดีนะคะว่าการมีงานทำที่น่าเบื่อ ดีกว่าน่าเบื่อที่ไม่มีงานทำ และถ้าวันนี้ยังไม่เก่งหรือว่ายังเก่งไม่พอ ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะ จากวันนี้ที่เป็นผู้ถูกเลือก วันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นผู้เลือกได้บ้าง และนี่คือเจตนาของประเด็นที่ทำคลิปตรงส่วนนี้ขึ้นมานะคะ ทุกเรื่องค่ะ อะไรที่เป็นปัญหาไปโฟกัสแล้วก็รับมือกับมัน มากกว่าที่จะยอมรับให้เป็นไปตามโชคชะตา ส่วนเรื่องของหลักเกณฑ์หรือว่าทฤษฎีนะคะ เราต้องพิจารณาจากองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยอีกหลายอย่าง และที่จะเพิ่มเติมในส่วนของทักษาจรนี้ก็คือเรื่องของอายุของเราแต่ละคนค่ะ ว่าช่วงอายุนี้ดาวไหนให้คุณหรือว่าให้โทษ เขาจะมีวิธีนับกัน และสำหรับคลิปนี้เรายังไม่ได้สอนเรื่องของวิธีการหานะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป แต่ว่าเราจะอาสาหาทักษาจรให้คุณเลยค่ะ สำหรับ EP 1 นี้นะคะ ความรู้เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราจะช่วยคุณหาลัคนาแล้วก็เช็คทักษาจร เราจะเน้นที่ดาวใหญ่ๆนะคะ พวกดาวพฤหัสหรือว่าดาวเสาร์ คือถ้าดาวดวงเล็กๆเป็นกาลกินี คุณไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ ใช้ชีวิตแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตามปกติไปได้เลย ข้อมูลที่ต้องใช้ในการหานะคะ ตามที่คุณเห็นตัวอย่างนี้ค่ะ มีวัน เดือน ปีพศ เวลาเกิดที่ชัดเจน ระบุจังหวัดได้จะยิ่งดีค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาไม่รู้เวลาเกิด เขาก็จะรู้แค่ว่าเขาเป็นราศีกรกฎ แต่พอเอาเวลาเกิดไปผูกดวงชะตา ก็จะทำให้รู้เพิ่มค่ะ ว่าเขาเป็นลัคนาตุล แล้วก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน เราก็จะไม่สามารถหาลัคนาที่ถูกต้องให้คุณได้ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเห็นว่าดาวพฤหัสหลังวันเกิดปีหน้าของใครก็ตามค่ะ เป็นกาลกินี เราจะบอกคุณ ฉะนั้นเป็นอันรู้กันนะคะ ว่าหลังวันเกิดปีหน้าต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วมันก็จะมีบททดสอบหลาย ๆ อย่างเข้ามาค่ะ ไปเตรียมตั้งรับกันให้ดี แค่นี้เลยค่ะ ที่เราจะบอกคุณพร้อมกับลัคนาที่ถูกต้อง บอกเพื่อให้เตรียมตั้งรับนะคะ ไม่ใช่รู้แล้วก็ไปวิตกกังวลกัน อันนั้นผิดวัตถุประสงค์ของเราค่ะ อันนี้ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็ขอความกรุณาส่งข้อมูลของใครของคนนั้นค่ะ อย่าไปส่งใต้ข้อความของคนอื่น เราจะพยายามทยอยหาเวลาตอบให้ครบทุกคนค่ะ ถ้าข้อมูลของคุณมาครบถ้วน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ติดตามนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ก็ยินดีค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คิดเห็นอย่างไรกับเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ที่นำมาฝากกัน สามารถเสนอแนะพูดคุยได้ค่ะ อะไรที่เป็นการติเพื่อก่ออย่างสุภาพเรายินดีน้อมรับเสมอ แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสที่จะมี EP 2 ตามมา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ